Hi bye family welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Identity 5 นะทุกคน วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดู การเล่นแม่มดของพี่นะทุกคนว่าจะป่วนแค่ไหนไปดูโบสถ์สีชาติพี่อยู่ตรงโบสถ์กลาง
เห็นอยู่
โจเซฟ
อยู่บนเล็ก
ทำไมไม่เจอตัวใหม่เลยเนาะ
เขาสู้ละ
เซฟ
อืมหลบไม่ทัน
นั่นไงทันด้วย
เอางี้เลยเหรอ พี่ไม่อยู่นะเครื่องเนี้ยตัวพี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
เขาถ่ายตรงนั้น ตรงไหน
แล้วใส่ตรงไหนอ่ะ
นั่นดิพี่
ลิ้น
อันนี้พี่
ไม่อยากโดนจับสแก
ถ่ายตรงพรมแดง
อยู่กับฉันอยู่กับฉัน
อะไรเหรอ
ใช่ใช่ใช่พรมแดง
ไอเต้น
เอาว่าอย่างน้อยก็มีหมอแล้ววะ
ไปนะฮะ
พี่เวนอยู่ไหน
เขาอยู่ตรง
ที่เห็นอยู่
ไม่พี่
เขาอยู่ตรงหน้าโบสถ์อ่ะหน้าโบสถ์ใหญ่
โอเคพี่
ตรงพรมแดงอ่ะเก้าอี้พรมแดง
ซ่อมอยู่เหรอ
พี่อยู่ในภาพใช่ซ่อมอยู่
เก้าอี้พรมแดงพี่ซ่อมอยู่เครื่องพรมแดงใช่ไหม
อุ้ยทำเครื่องแตกในภาพ เปล่าพี่ซ่อมอยู่เครื่องตรง <coughs> ท่อหน้าประตูบ้านเล็ก
มาล้มมาล้ม
ไม่ตกใจพี่จ้าสแก
เจ้าจีอยู่ไหนวะ
โอ้โห
เจอฉันแน่เลย
เดี๋ยวพี่ไปพี่กำลังไป
ดูหน้าพี่ดิโคตรน่ากลัวแล้วพี่มาจัมสแกร์อยู่ข้างหลังหลินอะ
คือพี่ยืนซ่อมอยู่ในหลินเครื่องเราถึงไม่ลดนั่น
เขาวาร์ป
หมดครับ
พี่มาแล้วจอนจี
อืม
วันนี้เราสองคน
ไปเร็ว
นั่น
จะเป็นคู่หูของกันละกันถ้ามึงไม่ฆ่าพี่นะ
พี่
แต่ถ้าพี่ตายนี่ทุกคนก็ตายนะ
ฉันจะสาปให้เธอ เอาแค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ
โอ้ยอย่า body block ดิ พี่โกงอ่ะ body block กัน
ขอบคุณนะ
พี่จะทำอะไรเขาวะ พี่จะเจ็ดเสาใส่เขาเหรอ
ไม่พี่พับไม้เว้ยแล้วเขาแม่งอี้เขาหลบ คุ้นอ่ะเออเขาก็เลยแบบยืนขาแม่งเดินไม่ได้เลยอะ เดี๋ยว ไม้พี่แล้วก็ หันแม่ง
อืมเห็นผมค่ะ
อื้อหือ
ผมยาวไหมอะ
หลิงเครื่องเดิมเราเสร็จยัง
สั้น สั้นๆยาวๆสีอะไรเหรอ
ใช่แล้วพี่ สีนี้สีดำดำกับน้ำตาล
มาในเปิดกล้อง ขอบคุณครับ เออนาทีเอาไปเถอะ
พี่วินพี่วินลง
ทุกคนพร้อมใจกันเมินมุกกู
เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
สีน้ำตาลเกือบดำ แล้วยาว
เอาว่ะมีคนตอบละ
ๆอือหือ
ดูก่อน
หลินมาปุ๊บเครื่องแตกเลยอ่ะความผิดหลินนะเนี่ย
โทษนะใครคนทำแตกไม่ใช่หลินแหละ
ก็ใครอ่ะ
รีบซ่อมให้เสร็จเครื่องเนี้ย
พี่วินระวังเขาดักนะ
นะคะ
อย่ามา jump scare เด้อ ยิ่งฝึกจิตแข็งอยู่เด้ช่วงนี้นะ
นี่อย่างนี้ไปเล่น Home Sweet Home จะเป็นยังไงวะเนี่ย
นั่นสินะ
น่ะกูว่าแล้วกูโดนเทเลอร์
แล้วคือหลินไม่ได้ไปนั่งดูอยู่กับพี่แล้วล่ะหลินก็คงแบบในแชทไหมล่ะ
ไม่
ไม่โดน
ไม่
ไม่โดน
พี่จะรอดไหมเนี่ย Home Sweet Home
ไม่ ไม่ กูโดน jump scare
คือแบบ แกสภาพมีใครกูวิ่งไม่ทันเว้ย
ไม่โดน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย พี่วินเดี๋ยวผมให้ท้ายเอง
ช็อตเมื่อกี้
แบบเมื่อกี้คือพี่มันวิ่งไม่ได้ไงลูกมันหมด
พี่
เออ เอา เออจะลืมกูเลือกที่ตายก่อนนะ
ถ้าเกิดโดนฮุกแล้วพี่วินจะล้มไหมอ่ะ
เฮ้ยไปเลยไปเลยพี่ไปให้ไกลพี่เขางงภาพหลินอยู่
ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดภาพไปแล้ว
พี่วินขออุ้มหน่อย
ไม่เดี๋ยวก็ล้มอยู่ดีจันที่ล้มก็คือล้ม
เผื่อมัน
เฮ้ยเจ้าจีลงไปเลยลงไปเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
พี่ไว้อยู่ไหน
พี่ล่อเองพี่ล่อเอง
มาแล้ว
พี่ไว้
โอ้ย
จัน
พี่อยู่ไหน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ที่
ไม่
จันที่
ไม่แหลก
ไปแล้วไปแล้วลงไปแล้ว
มันทำแผลแตก
พี่ทำไมพี่ถึงได้ไว้ใจจอจีวะ
โอ้ย พี่
พี่ไว้อยู่ไหน
แม่งเอ้ยจอจีกูไปแล้วนะ
ไว้อยู่ไหนหรืออยู่สุสาน
ไม่ต้องมาอยู่กับพี่ขอร้องไปให้ไกลพี่เขาตามมาแล้ว
ฉันโกงหัวแล้ว
พี่ไม่น่าทำเสียงฉีกเลย
ปืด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 
มันทำแผลฉีกอ่ะ
ปอน
ไม่คือช็อตเมื่อกี้
คือแบบตอนแรกอะโจเซฟมันเดินออกไปแล้วเว้ยมันเดินแบบไปถึงประตูแล้วอะแล้วแบบมันก็เดินกลับมาเพราะพี่สองข้างบนอยู่เว้ย
คือช็อตเมื่อกี้เอาตรงๆไหม ที่ไอ้กรีดออกมาคือตกใจมากเลยนะคือพี่กำลังจะวิ่งไปกำแพงแตกเว้ยแล้วระหว่างทางอะตรงหลังโบสถ์อะ ภาพมันหมดปุ๊บพี่วินโผล่ออกมาโจเซฟยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วพี่วิ่งสวนกับโจเซฟอะ แล้วพี่ก็กรีดออกมาพี่ตกใจมากเลย
เออแล้วพี่แม่งก็ร่วงลงมา
ลินเอาแส้มาฮุกหน่อย
มาคุกบ้านแกสิ
ฮะ
บ้านแกสิ
แล้วแกดูไหมว่าพ่อแกอยู่ข้างบนหัวแกน่ะ
<laughs>
โอเค
เออเขาเป้า
ท่ออยู่สุสานนะ
เขากะเอาฉันให้ตาย โจเซฟ
ใครมันไม่ปั่นให้เสร็จนะ
แม่งเอยแล้วตอนนี้ก็ได้ มีหมอคนเดียว
อยู่ด้านหน้าฉัน
ไม่ต้องมีหมอหลายคนก็ได้ อะไรกันของพวกเราวะเนี่ย
โอ้โหแล้วเหลือแต่เครื่องฝั่งนู้น แม่งจะเอาชีวิตรอดกันยังไงเนี่ย
เหลือภาพเดียวด้วย
อยู่ด้วยกันไหม โอ้ย พอดีเป๊ะ
ไงฉันนอน
ชีวิตดีจะจัด
มาไม่มีไม้
หลินหลิน หลิน
ไม่เห็น
ต้องการไม้ก่อนก็ได้
เนี่ย
ท่ออยู่หน้าสุสานนะ
สวน
หมายมีคนสิบคนแล้ว
อย่างน้อยกูก็รอดละตาเนี้ย
ตัดไม้บ้าบอ
พี่ยิว ส่วนผีนั่งวิ่งตามอีก
ใจพี่ไม่ดีเลยอะ
เปี้ยว
ใจพี่ไม่ดีเลยอะเกมเนี้ย
เปี้ยว เปี้ยวให้กำลังใจหมีหน่อยเร็ว
ไม่ต้อง
ได้ยินเสียงเปรี้ยวปะ
เรากดยอมแพ้เลยได้ไหมใจไม่ดีแล้วตาเนี้ย
นี่ถ้าเพื่อนไม่ล้มก็ไอ้นี่ไม่ได้
ลืมสู้
แต่พี่วิ่งไปมันตีก็ได้
เออใช่
ตัวนี้อ่ะน่ากลัว
อืมเพราะว่า
ปุ๊บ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 
ไม่เอาหลินแล้วเหรออ่ะเอาเว้ย ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ มาโจเซฟจ๋ายังไงนะ
โอ้โหจับ
แม่พับไม้อ่ะ
ไม่เอาหลินเนี่ยยืนอยู่กับหลินเนี่ย
ดิดแม่งจูกจนพี่ปั่นเสร็จไปเครื่องหนึ่งอะ
แต่เซฟบอกโน่
อืม
<coughs> เอ้าทำไมอะโจเซฟไม่ตีเหรอ
อ่ะปางไม้สักที
โจเซฟ
นี่ไงถ้า
เรียกโจเซฟ
มันดา
ตาแดง
มาแทนเครื่อง
คลิป
ปุ๊บตีปั๊บเชื่อพี่ไหม
ดิ
เนี่ยเครื่องจอนจีพี่จำได้โอ้โห
แน่
5%
มึงจะมาตบกันทำไมเนี่ย
พี่คลิปนี้ไม่เอาลงนะกูแต๋วแตกมากเลยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันเหมือนพี่ไปแกล้งหลี
แม่งคือแบบตุ๊ดแตกมากอะ ไม่เคยเจอประสบการณ์นี้มาก่อน
ยังอยู่กับฉันอีกนานถ้าเกม ไม่จัดการฉันอะ
ทำไมอ่ะเขาเดินตามเฉยๆเหรอ
ไม่มันตีหลินไม่ได้
แล้วเขาอยู่กับหลินปะเนี่ย
อยู่
ให้พี่จุดไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเลย
ถ้าจุดหลินก็โดนดิ
โอ้โหเป็นแม่มดที่ซ่อมไป300 เปอร์
เป็นหมอที่
99พี่ไปซ่อมอีกเครื่องไหม
ไม่ได้อยู่ใครนอกจากตัวเอง
จุดจุดจุด
โอ้โห
เอาว่าเห็นมันพกอะดรีนาลีน
ขอบคุณสำหรับป้องสามนะ
หลินอยู่สุสาน หลินอยู่สุสาน
อ่ะพี่ก็อยู่สุสาน
ไปให้หาสุสานอยู่สุสานอยู่
พี่อยู่พรมแดงอ่ะ
โอเคแกเปิดไป
พี่เปิดประตูนะ
มันต้องเลือกแล้วว่าจะวิ่งอยู่กับหลินหรือว่าจะไปตีคนเปิดประตู อ๋อหลินล้ม
มันแค้นหลิน
หลินท่ออยู่หน้าสุสาน
มันแค้นหลินแหละ มันหลัง
เข้ามาดิเข้ามาดิกูจะไปช่วยน้องกูกูมีไทยนะ ไม่กูไม่มีไทยกูเอาไทยไม่มีไปแล้ว
รอดไหมวะ จะรอดไหมวะเนี่ย
มันตามถึงตลาดพี่มา
พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่ พี่แทงอยู่แทงดิพี่แทงเร็ว
มึงแทงให้กูทีดิ
เฮ้ย
หลินไปจุกเดี๋ยวพี่ไปเปิดประตูมันเหลืออีกแค่10
เฮ้ยเอาว่ะ
เปอร์เอง
มันไม่เอาหลิน
ไม่ไม่ไม่หลินไปเปิดประตูส่วนหมีไปดู โอเคหลินไปซ่อน
หลินต้องมาช่วยพี่ดิ
ว่ายังไงก่อน
หลิน หลิน please
ว่ายังไงก่อน
ไปแล้วนะมันเข้าไปในโบสถ์แล้ว อ้อมมาสิ
มันจะไปเปิดรูปอะดิ
อ้อมมา พี่มีบ้องนะ พี่มีบ้องด้วย
หลินดูสภาพหลิน ดูสภาพหลินซะก่อนสะบักสะบอม
จำได้หรือเปล่า
ได้โปรดเถอะหลินพี่อุตส่าห์ซ่อมไปถึง300 เปอร์นะ
ห้องวีมีเข็มนะ เก็บเข็มได้ปะ
หลิน
ไอ้เก็บอะเก็บได้พี่
ห้องวีไงนางกลางโบสถ์อ่ะอ้าวแกไม่ได้อยู่โบสถ์แล้วเหรอ
หลินไปเปิดประตูไหม
เนาะจ้ะ เดี๋ยวจากจะไปกินข้าวต่อแล้วไปปิดตรงนี้ไปนั่งตรงนู้น
เปิดประตูไปก่อนเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
โอ้ยทะเลาะกันอีกแล้วพ่อแม่
เหลืออีกกี่เปอร์วะนั่นน่ะ เชี่ยกูไปแล้ว ทำไมกูเป็นคนที่สวยขนาดนี้ ไม่ ลิน ลิน
หลินจะทิ้งพี่น้องเหรอหลิน
ลิน
ดูสภาพดิดู
เราเป็นพี่น้องกันไงหลิน
ตายก็ตาย
กูไม่น่าไปช่วยมันเลย
หลินเราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอหลิน
กูไม่น่าไปช่วยมันเลย เป็นยังไงกันบ้างกับการที่พี่หมีแม่มดถูกทิ้งโดยน้องตัวเองนะทุกคน ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya!